สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปัน1ชุดเหมือนเดิมครับผมราคาก็แตกต่างกันออกไปนะพี่นะเดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทร 0824804746 ครับผมส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไปทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆได้นะครับสำหรับ EP นี้เดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนนะพี่นะเผื่อจะถูกใจองค์ไหนครับผมสำหรับพี่ๆที่รับ หลายองค์นะพี่น้องก็มีส่วนลดกันเหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวมาเริ่มเป็นรายการที่1เลยนะพี่นะ วันนี้จะเป็น เหรียญหล่อหลวงปู่หมุนนะพี่นะนี่เหรียญหล่อหลวงปู่หมุนนี่พร้อมเลี่ยมพลาสติกเรียบร้อยแล้วครับผมกันน้ำนะพี่นะ นี่ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยครับผมหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผมนี่รับหลายองค์มีส่วนลดกันเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ นี่ ครับเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่หมุนนะพี่นะ นี่ หมายเลข1ครับผมนี่ขอ300 บาทนะพี่นะผมขอ300 บาทหมายเลข1ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดรุ่นเบตงหมายเลข2นี่รูปหล่อหลวงปู่ทวด รุ่นเบตงครับผมในสภาพก็ จะผ่านการใช้มานะพี่นะเนี่ยเห็นไหม มีเลขโค้ดนะพี่นะอะไร7อะไรไม่รู้เขาตอกเนี่ย70หรือเปล่าเนี่ย นะครับนี่ องค์นี้หมายเลข2ครับผมขอ300 บาทครับผม ขอ300 บาท ต่อไปเป็น กิ่งหลวงพ่อโสธรหมายเลข3ครับผมนี่ เป็นพระกิ่งหลวงพ่อโสธรหมายเลข3นะปี2500ครับผมนี่ครับ องค์นี้หมายเลข3นะพี่นะ นี่เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่ปี2500ครับผม นี่ นี่ครับนี่ กิ่งยังดังอยู่นะพี่นะนี่กิ่งยังดังอยู่ ขอ300 บาทครับผมหมายเลข3ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรหมายเลข4นี่ของนี้หมายเลข4จะเป็นรุ่น80 ปีกรมตำรวจครับผมนี่ ใต้ฐานเขาได้มาเป็นแบบนี้นะ เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่ารุ่นเนี้ยอาจจะได้มาเป็นแบบนี้เลย เนี่ยถ้าถ่ายผมได้มาเป็นแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่ครับ นี่80 ปีกรมตำรวจครับผมเลย ขอ300 บาทครับผมหมายเลข4นะพี่นะขอ300 บาท ต่อไปเป็นหมายเลข5เป็นปิดตารุ่น3หลวงพ่อยุ้ยวัดบางกะปิครับผม ปิดตารุ่น3หลวงพ่อยุ้ยวัดบางกะปิ กิ่งยังดังอยู่ครับผมเพราะว่าเขาจะอุดกิ่งไว้ใต้ฐานนะเนี่ยจะ อุดไว้ตรงเนี้ย นี่ครับ ในองค์นี้หมายเลข5นะพี่นะเป็นปิดตา รุ่น3หลวงพ่อยุ้ยวัดบางกะปิ เอาองค์นี้หมายเลข5นี่ผมขอ300 บาทครับผมขอ300 บาท ต่อไปเป็นปิดตาหลวงปู่หมุนหมายเลข6ครับผม องค์นี้ได้สวยๆมาเลยนะ มาต่อโค้ดชัดเจนอุดมวลสารชัดเจนครับผมนี่ ครับ ที่สวยมาเลยองค์นี้หมายเลข6ครับผม นานๆเจอทีครับผมปิดตาหลวงปู่หมุนครับผม นี่ ได้สวยมาเลยนะพี่นะองค์นี้ผมขอสัก400 บาทนะพี่นะหมายเลข6ผมขอ400 บาท ต่อไปเป็น เขาจะเรียกรูปถ่ายหรือจะเรียกล็อกเก็ตแต่ผมก็เรียกกับเขาไม่ถูกด้วยผมได้มาแบบนี้เลยเดิมๆบ้านๆแบบนี้เลยหลวงพ่อแดงครับผม หลวงพ่อแดงนะพี่นะเห็นไหมด้านในเนี่ย ไหนขนาดจะไม่ได้ลงกล้องจะเป็นหนังไก่นะเนี่ยจะเป็นหนังไก่แล้วก็ด้านในเขาจะมียันเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขาจะเขียนยันไว้นะด้านในเนี่ยครับ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย ยังไม่ต้องได้ลงกล้องเลยนะได้เลี่ยมเดิมๆแบบนี้มาเลยเห็นไหม เนี่ยมันบ้านแบบนี้เลยครับผมโอ้โห นานๆเจอทีเลยครับผมเนี่ย ถ่ายหลวงพ่อแดงนะพี่นะเห็นไหมจะเป็นหนังไก่แบบเนี้ย เนี่ยส่องไปจะเป็นหนังไก่แบบนี้ นะครับ เขาจะมีรอยจานนะเนี่ยด้านในเนี่ยครับ เนี่ยเห็นไหม ขึ้นนูนๆมาเนี่ย นี่ก็เป็นหนังไก่นะเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวนะผมลองเอาแฟลชส่องให้ดูนะด้านใน แป๊บหนึ่งนะพี่นะ เพราะว่า สำหรับองค์นี้นี่คือว่านานๆเจอจริงๆครับผมเดี๋ยวผมลองไฟส่องให้ดู ได้ไหม ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ ในกล้องมันจะเหมือนมีเนี่ยเขาจะจานไว้เนี่ยเห็นไหม เนี่ยครับ เนี่ยเขาจะมีจานยันไว้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยครับส่องไปจะเห็นเลยเนี่ย เนี่ยครับโอ้นานๆเจอจริงๆครับผมสำหรับ ชิ้นนี้นะพี่นะ เดี๋ยวแป๊บนึงปิดโทรศัพท์ก่อนเปิดแฟลชเมื่อกี้ เนี่ยนานๆเจอทีผมค่อยๆไล่ให้ดูเลยนะ สำหรับชิ้นนี้นี่ เปิดพี่ท่านใดชื่นชอบครับผม นี่ครับ องค์นี้หมายเลข7ผมขอสักเลขสวยนะพี่นะ ขอ900บาทครับผมขอ900บาทนานๆเจอทีครับผมขอ900บาท ต่อไปเป็นหมายเลข8จะเป็น หลวงปู่ทิมนะพี่นะองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทิมเนื้อโลหะครับผมเนี่ยจะเป็นเนื้อโลหะครับผม นี่เห็นไหม นี่จะเป็นเนื้อโลหะครับ นี่ องค์นี้หมายเลข8นี่ผมขอ300บาทครับผมขอ300บาทนะหมายเลข8ต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินท่ามะไฟหมายเลข9หลวงพ่อเงินท่ามะไฟ หมายเลข9ครับผม นี่ครับ องค์นี้ผมขอสัก400บาทนะพี่นะหมายเลข9ขอ400บาท ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข10นะครับขอ300บาทครับผมหมายเลข10ต่อไปเป็นพระอุปคุตหลวงปู่อิ่ม วัดหัวเขาหมายเลข11ครับผมเป็นพระอุปคุตหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาครับผม นี่ครับนี่ องค์นี้หมายเลข11นะพี่นะ11นี้ผมขอสัก400บาทนะพี่นะอุปคุตหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาขอ400บาท ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข12นี่ครับขอ300บาทครับผมหมายเลข12ต่อไปเป็นพระปิดตาองค์นี้จะเป็นปิดตาหลังแบบหมายเลข13ครับผม นี่ครับองค์นี้หมายเลข13นี่ขอ300บาทครับผมขอ300บาทต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข14ครับผม ครับองค์นี้หมายเลข14ขอ300บาทครับผมขอ300บาท ต่อไปเป็นพระมเหสวนหมายเลข15นี่ พระมเหสวนหมายเลข15นะพี่นะ นี่ครับในองค์นี้หมายเลข15ครับผม เอาองค์นี้ผมขอสัก700บาทนะพี่นะหมายเลข15ขอ700บาท ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข16ครับผม นะครับองค์นี้หมายเลข16นี่ขอ300 บาทครับผมขอ300 บาทต่อไปเป็นหมายเลข17จะเป็นเสือหลวงพ่อแย้มนะพี่นะเสือหลวงพ่อแย้ม อะไรวัดตะเคียนนะพี่นะนี่นะพร้อมใบอันนี้เดิมๆแบบนี้เลยเขาใส่ถุงซีลไว้ เห็นไหม ส่วนรุ่นไหนนี่ก็ลองพิจารณากันดูนะผมได้มาเป็นซองเดิมแบบนี้เลยนะเนี่ย แต่ถุงเนี่ยเขาน่าจะซีลใหม่ แต่ข้างในเนี่ยเป็นแบบว่าเดิมๆเนี่ยมีคาถาปลุกเสืออะไรเรียบร้อยเลยนะพี่นะหลวงพ่อแย้มครับผมเนี่ย เห็นไหมสวยๆเลยนะเผื่อพี่ท่านใดชื่นชอบครับผมเนี่ยนำไปเลี่ยมใช้งานได้เลยไหมดูเนี่ย นะครับ เสือหลวงพ่อแย้มนะพี่นะ วัดตะเคียนครับผมเนี่ยดู สวยๆแบบนี้เลยผมขอ400 บาทพอนะพี่นะขอสัก400 บาทเผื่อพี่ท่านใดอยากได้ไปบูชาครับผมนี่ พร้อมเดิมๆแบบนี้เลยนะใบกำกับเขาเรียกใบอะไรอ่ะเนี่ย ขอสัก400 บาทนะพี่นะหมายเลข17ต่อไปเป็นปุหนังหมายเลข18อ่ะหมายเลข18นี่อลังการหน่อยนายกสร้อยมาแบบนี้เลยผมก็ไม่ได้แกะออกนะนี่ในบ้านๆยกสร้อย เนี่ยสร้อยเขาเป็น เนี่ย จะเป็นสแตนเลสหรือเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย เห็นไหมเขาใส่ไปอย่างนี้เลย เนี่ย เขาใส่ห้อยไว้แบบนี้เลยนะเนี่ยเป็นปุหนังนะพี่นะเดี๋ยวขออนุญาตเอาสร้อยหน่อยสร้อยหนัก ตรงนี้จะเป็นหมายเลข18นะพี่นะ เนี่ยแล้วเนื้อชิ้นแบบว่า คือสวยเลยนะเนี่ย เห็นไหม นี่ครับเห็นไหม อาจจะเรียกชินเขียวชินอะไรหรือเปล่านะพี่นะผมก็ไม่ค่อยเก่งนะ แต่ดูแล้วชอบนะพี่นะเนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตปลดออกจากสร้อยนะแป๊บหนึ่งนะพี่นะมันส่องยาก <laughs> สร้อยหนักมาก สร้อยหนักจริงๆครับผม ก็ใช้มาแบบนี้เลยเดี๋ยวผมขออนุญาตปลดออกจากสร้อยก่อนแป๊บหนึ่ง มันส่องยากมากยกสร้อยไม่ได้ นี่จะได้ดูกันชัดๆนะพี่นะเพราะว่าองค์นี้ผมว่าสวยนานๆเจอแบบว่าสวยๆแบบเนี้ยนะผมเช็ดก่อน ขออนุญาตเช็ดก่อนนะ นี่นะ นานๆจะเจอสวยๆแบบนี้นะพี่นะ เนี่ย นะครับ เห็นไหมเป็นเนื้อชิ้นแบบเนี้ย เนี่ย สวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย ชิ้นนี้ มาพร้อมสร้อยเลยนะมาพร้อมสร้อยแบบนี้เลยผมให้ไปพร้อมสร้อยเลยนะ เนี่ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ หลุด เนี่ย ผมให้ไปพร้อมสร้อยแบบนี้เลยผมขอสัก 1,100 บาทนะขอสัก 1,100 บาทนะ สำหรับพี่ท่านใดที่ชอบเนื้อชิ้นเนาะพี่เนาะเนี่ยสวยๆเลยครับผมขอ 1,100 บาท ต่อไปเป็นหมายเลข19 19จะเป็นเหรียญยืนหลวงพ่อวันครับผม สำหรับพี่ๆท่านใดที่ถามหามานะวันนี้ มีมาเหรียญเดียวครับผมมีมาเหรียญเดียวเหรียญยืนหลวงพ่อวันหมายเลข19นะพี่นะ และไม่ค่อยได้เจอนะพี่นะเป็นเหรียญยืนแบบนี้นะเนี่ย เป็นเหรียญยืนหลวงพ่อวันนะ นี่นะ สวยๆเลย เป็นปี60นะพี่นะเลข5097ครับผมนี่หลวงพ่อวันวัดคลองคูนจังหวัดพิจิตรครับผมเห็นไหม นี่ นี่ต่อโค้ดคำว่าหวันด้วยนะพี่นะนี่ ขอสัก องค์นี้หมายเลข19นะพี่นะ19นี่ขอสัก300 บาทนะพี่นะขอสัก300 บาท ต่อไปเป็นพระกิ่งหมายเลขที่20วันนี้จะช้าหน่อยนะพี่นะค่อยๆค่อยๆส่องค่อยๆดูกันไปนะพี่นะนี่ เป็นพระกิ่งหมายเลขที่20อาจจะเป็นกิ่งกรุงเทพอะพี่นะเนี่ยเห็นไหมเขาตอบคำว่ากรุงเทพไว้ นี่ กิ่งองค์นี้หมายเลขที่20นะพี่นะ นี่ครับ กิ่งยังดังอยู่เลยนะพี่นะ ขอ300 บาทครับผมหมายเลขที่20ต่อไปเป็นหมายเลขที่21นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อคล้ายนะพี่นะ รูปหล่อหลวงพ่อคล้ายนี่ จะเป็นเนื้อเงินหรือเปล่านะแบบเนี้ย แต่ผมแกะออกจากถุงซีลเลยกัน แป๊บนึงนะ เพราะว่าเขาซีลบางอันบางองค์เขาซีลเอาไว้ผมก็ไม่ได้แกะ จะเป็นเนื้อเงินหรือเปล่านะพี่นะลองพิจารณากันดูครับผม เนี่ยได้มาแบบนี้เลย นะรูปหล่อหลวงพ่อคล้ายครับผม หลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์นะพี่นะ นี่ ถวาย อะไรนะ เขาอ่านว่าอะไรอ่ะ ข้างหลัง เนี่ย ถ้ำพระหอเหรอหรืออะไรอ่ะ ผมก็อ่านไม่ค่อยถูกแล้วเนี่ยเห็นไหมแต่ได้สวยเลยนะเนี่ยเห็นไหมจะเป็นเนื้อเงินหรือเปล่านะพี่นะเนี่ย ไหมลองพิจารณากันดูนะพี่นะ เนี่ย ถ้าเป็นเนื้อเงินนี่ก็ เลี่ยมใช้ได้เลยนะถ้าดูหน้าตานะ นะครับ คือสวยเลยนะพี่นะเนี่ยและชัดเจนนะ เนี่ย พอท่านขายนะพี่นะวาจาสิทธิ์ครับผม องค์นี้ผมขอสัก หมายเลข21นะถ้าเป็นเนื้อเงินนี่ก็ ถือว่าอันนี้ไปเลยนะพี่นะขอถือว่าแบ่งปันกันไปเลยนะแต่ผมก็ไม่มั่นใจนะต้องบอกกันไว้ก่อนครับผมผมขอ300 บาทครับผมขอ300 บาทหมายเลขที่21ต่อไปเป็นสิงห์งาแกะหมายเลขที่22นี่ เป็นสิงห์สองขวัญงาแกะ หมายเลขที่22จะเป็นปากเจาะไหมเขาเรียกแบบเนี้ย เนี่ย นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมวัดขนาดให้ดูนะตัวนี้ก็ไซส์กำลังแขวนครับผมไซส์กำลังแขวน ฐานก็จะประมาณเซนครึ่งครับผมเห็นไหมเซนครึ่งฐาน ความสูงก็ประมาณเซนครึ่งครับผมเซนครึ่งคูณเซนครึ่งองค์นี้หมายเลขที่22ที่ผมขอสัก600 บาทได้ไหมนะเป็นสิงงาแกะขอ600 บาท ต่อไปเป็นหมายเลขที่23เป็นแพะ เจ้าของเขาบอกเป็นหลวงพ่ออามมาผมก็ไม่ลองพิจารณากันดูผมชอบศิลปะเฉยๆนะเห็นไหมศิลปะการแกะนะดู เก็บไว้หิ้งๆแบบนี้เลยนะเนี่ยเห็นไหม เก็บไว้หิ้งๆเก่าๆแบบนี้เลยแพะชิ้นนี้แล้วได้เป็นกระเช้าเงินด้วยนะ กระเช้าเงินแบบว่าหนาๆเลยเห็นไหมกระเช้าเงินเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ย มีรอยจานบางๆนะ เห็นไหม ใต้ฐานนี้ก็จะมีรอยจานไว้ ได้เป็นกระเช้าเงินเก่าๆแบบนี้เลยนะหนาๆแบบนี้เลย ผมขอสัก1,800 บาท ขอ 1,800 บาทครับผมเนี่ยแพะชิ้นนี้นะ 1,800 บาทครับผมเดี๋ยวผมวัดขนาดให้ดูนะ ฐานก็จะอยู่ประมาณ เซน7นะประมาณเซน7ความสูงก็ประมาณ2เซนกว่าเนี่ย2เซนเกือบครึ่งนะพี่นะเนี่ย แต่ได้ไปใช้ก็คือสวยเลยครับผมขอ 1,800 บาทนะพี่นะหมายเลขที่23ต่อไปเป็นหมายเลขที่24จะเป็นเสือไม้แกะนะอันเนี้ย เป็นไม้นะครับผมเนี่ยเห็นไหม แต่ได้เป็นไม้แบบว่า คือใช้งานมาเก่าๆแบบนี้เลยเห็นไหม คือแขวนใช้จริงๆครับผมเนี่ย เห็นไหมได้เป็นกระเช้าเงินเก่าๆแบบนี้นะเนี่ยกระเช้าเงินดูความเก่านะครับผมเนี่ย นะแต่ฐานนี้ก็จะมีรอยจาน เนี่ย เป็นกระเช้าเงินแบบนี้ แต่เป็นไม้ครับผมตรงเนี้ย ไม้เก่าๆมาแบบนี้เลยไหมดู ใช้งานจริงๆครับผม องค์นี้หมายเลขที่24ผมขอสัก600 บาทครับผมขอ600 บาทหมายเลขที่24นะ ต่อไปเป็นหมายเลขที่25จะเป็นเหรียญอะไรอะ ช่วยราชการเขตภายในอ่ะเนี่ยได้มาแบบนี้เลย รายการที่25นะ เห็นไหม ได้มาแบบนี้เลย นี่ครับ นี่ ขอ300 บาทครับผมหมายเลขที่25นะพี่นะ ต่อไปเป็นหมายเลขที่26จะเป็นสมเด็จพระครูสุพจน์วัดสุทัศน์ นี่องค์นี้นี่เจ้าของแจ้งพศมาเลยครับผมเป็นปี2484ด้วยนะพี่นะเป็นพิมพ์เสียนโตหลังยัน2นะ หลังยันคู่ครับผมเนี่ยองค์นี้เจ้าของว่า2484เลยนะนี่ ลองพิจารณากันดูครับผมเป็นสมเด็จพระครูสุพจน์วัดสุทัศน์ครับผม พิมพ์เสียนโตครับผมเนี่ย นะ เนี่ย เจ้าของใส่ถุงซีลไว้อย่างดีเลย เห็นไหมยันลึกๆแบบนี้เลย นี่ นะครับ องค์นี้หมายเลขที่26นะพี่นะ ขอสัก500 บาทครับผมขอ500 บาทหมายเลขที่26ต่อไปเป็นหมายเลขที่27นี่ก็เป็นวัดเกตนะเขาเรียกพิมพ์นักเลงนะใช่ไหมเจ้าของเขาบอกมาเพราะว่าได้มาคู่กับองค์เมื่อกี้เลย เป็นวัดเกต7ชั้นพิมพ์นักเลงโตครับผม ได้มาคู่กับสมเด็จพระครูสุพจน์นะวัดสุทัศน์เมื่อกี้เลยนะเนี่ย ได้มาคู่กันเลย เห็นไหม เป็นวัดเกตครับผม ต้องหาเก่าๆแบบนี้เลยนะ เนี่ย นะครับ นี่องค์นี้ขอ500 บาทครับผมหมายเลขที่27ต่อไปเป็นหมายเลขที่28เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับผม นี่ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมหมายเลขที่28ครับผม นี่ครับ ขอ300 บาทครับผมหมายเลขที่28ต่อไปเป็นพระคำข้าวจะเป็นคำข้าวรุ่น2นะได้มา2องค์นี่29 30เขาเก็บผิวอย่างดีเลยนะพี่นะ นี่องค์นี้จะเป็นหมายเลขที่29นะพี่นะเห็นไหมคราบน้ำมันตังอิ๋วจะขึ้นมาเต็มเลยครับผมนี่ คราบฝ้าคราบน้ำมันตังอิ๋วขึ้นมาเต็มเลย นี่ครับ นะด้านหลังอันนี้ก็จะเป็นเกล็ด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 เลยนะพี่นะ อาจจะพิมพ์ตื้นไปหน่อยแต่ก็คือเผื่อพี่ท่านใดอยากได้ไปใช้เนาะ นะครับ เห็นไหม สวยๆเลยครับผมนี่ ขอเลขสวยนะพี่นะผมขอสัก900 บาทหมายเลขที่29ขอ900 บาท ต่อไปเป็นหมายเลขสุดท้ายผมหมายเลขที่30เป็นคำข้าวรุ่น2พลีสีลิงดำนะพี่นะเห็นไหมเนี่ยข้าวน้ำมันตังอิวจะดันขึ้นมาเต็มเลย เนี่ยตรงนี้ก็มี นะครับ นี่ครับนี่ หมายเลข30นี่ขอเท่ากันแล้วพี่นะผมขอ900 บาทครับผมแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ